สวัสดีครับ เราอยู่ใน map Brookhaven ครับอยู่ใน
สวัสดีครับ
map Brookhaven นะครับ เราจะไปหาบ้านกันนะครับ ไปหาบ้านกันครับ
ไปกันเลยครับ
เราจะเอารถไปนะครับ เราจะเอารถไปนะครับ ไปแล้ว ตามมาสิ ผมจะมาเล่นกับไอซ์ครับ ไอซ์ขึ้นมา แต่ผมจะพาไปบ้านผมนะครับ
บ้าน
นี่นะครับ บ้านผมอยู่นี่นะครับ
ตรงนั้นบ้านเอิร์ธ
ผมจะสร้างบ้านนะครับ
มีคนมา
งั้นผมเอาบ้านนี้แล้วกันนะครับ โอ้ นี่ครับบ้านผมทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านกันนะครับ
ไปเลย บ้านใดกำลังสร้างเป็น เนี่ย
สวัสดีครับ ผมจะพาไปชมบ้านกันนะครับ
ดูดิ
นี่ครับ นี่ก็คือโต๊ะกินข้าว
แล้วมีคนมา
โต๊ะกินข้าวไม่เอาไม่เอา อันนี้ก็คือ
ไปดิ
ที่นั่งนะครับ ที่นั่งเล่นโซฟานะครับ
ไปดิ
นี่ครับ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ โต๊ะนั่งเล่นไม่ใช่ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำอันนี้ที่อาบน้ำได้นะครับ
โอเคเพื่อนเราไป
อันนี้ครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมีโล่ YouTube ทองนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมีโล่ YouTube ทอง แล้วก็โล่ YouTube เพชรไม่ใช่โล่ YouTube เงินนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปบ้านไอซ์กันนะครับ
เอิร์ธไอไปนอนแล้วนะฝันดี
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนนะครับ ห้องนอนเรา อยู่นี่ เอาห้องนอนเราอ่ะ
ไปนอนแล้ว
เดี๋ยวผมจะได้เจอ
ไปนอนแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาไปบ้านไอ้พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะพาไปชมบ้านไอซ์กันนะครับ ว่าบ้านไอซ์มีอะไร น่าสนใจมากนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับก็คือห้องน้ำของไอซ์นะครับ
แล้วเราเข้ามา
บ้านนี่เป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้โลงศพเหรอ อันนี้น่าจะเป็นโลงศพนะครับ
ได้ไง ตรงนี้คือประตูหลัง
อันนี้ที่นั่งดูทีวีนะครับ นี้นะครับ นั่งดูทีวี อันนี้ก็คือ อันนี้คืออะไรอะไอ
ตรงไหน
ปล่องไฟเหรอ
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู
นี่คือให้เลือกสีไฟ
โอเค
อันนี้
ให้เลือกสีไฟอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ แล้วลองเลือกสีอะไรก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ลง
ไอชอบ เอาสีขาวก็ได้
เหมือนเปิดเลยอ่ะ
นี่ไอเปิดให้ดู
เดี๋ยวผมนะครับ นี่ครับก็คือ
มาดูตรงนี้แล้ว
หน้าบ้าน ไอซ์นะครับ
มาดูตรงนี้
หน้าบ้าน เอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็คือห้องครัวนะครับ
นี่มาดูตรงนี้
ห้องครัว
มาดูตรงนี้
อันนี้ก็ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้คือที่ซักผ้าของไอ
อันนี้โรงจอดรถของไอแน่นอน
ใช่อันนี้ก็มีที่ซักผ้าด้วย
ครับ แล้วผม
แล้วไปดูชั้นบนกัน
จะไปพาไปดูชั้นบนของไอนะครับอันนี้คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ด้วย
อ๋อ
ไอมีห้องน้ำตั้งห้องนอนตั้งเยอะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
หมดแล้ว บ้านไอ
โอเค
ออกไปข้างนอกกัน
ไป เดี๋ยวผมจะเตรียมรถก่อน
มีเต้นและ
อุ้ย ผมลืมพาไปดูหน้าบ้านของผมเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือที่นั่งเล่นชิลนะครับที่นั่งชิล
เออขอไปดูบ้านเอิร์ธหน่อย
ที่นั่งชิลนะครับ
ขอไปดูบ้าน
อันนี้ก็คือที่ปิ้งบาร์บีคิวนะครับนี่
โอ้
นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับหน้าบ้านของผม
บ้านเลย
เราจะไปเล่นกันไหมไอ้
ไปกันแล้วแค่มาดูบ้านเอง
โอเค
เฮ้ยบ้านเอิร์ธมีที่เล่นโดนตีถ่ายงานด้วย
แล้วไอ้ เห็น โล่ YouTube ไหม
เห็น
โอเค
เฮ้ยใครมา
ใครมาใครมา บ้านละบ้านฉัน ไป เดี๋ยวผมจะไป ขี่จักรยานไปเล่นที่สนามนะครับ
เออเราด้วย
มาเร็ว เฮ้ยรถส่งเด็กเหรอเฮ้ยยังไงมีเด็กด้วย ไอเห็นไหมมีเด็กด้วยมีเด็กอยู่ในนี้ด้วย
ใช่รถสูงใช่รถ เขาเดี๋ยวขอไป ดูอุ้ยมีคนเป็นโจร
เฮ้ยทุกคนมีคนเป็นโจรนะไอ้กล้องวงจรปิดอยู่ไหนอะ
นี่เราจะดูตรงนี้
พี่จะดู
โอเคธนาคารไม่ไฟไหม้แล้ว
เฮ้ยขอดูหน่อย
โอเคเดี๋ยวปรับกล้องให้เป็นธนาคาร เนี่ยธนาคารไม่ไฟไหม้แล้ว เราไปดู
เอา
ธนาคารไม่ไฟไหม้แล้ว
อ่ะ ตอนนั้นมันไฟไหม้อยู่เลย
ใช่
อันนี้ก็คือมีคนมาซื้อของด้วย
ใช่ ก็ได้ขอไปที่ธนาคารก่อนนะไปกดตังค์หนึ่งอัน
โอเค ไปห้องลับกันไหมที่พยาบาลอะ
โอเคมาเร็วมาเร็ว สามารถต้องนั่งสเก็ตบอร์ดไป
วันนี้นะครับ น้องผมจะพาไปที่ห้องลับนะครับ
ต้องเอิร์ธต้อง ไปเอิร์ธไปห้องรับคุณหมอกัน
น้องผมจะพาไปที่ห้องลับคุณหมอนะครับ
มีตั้งเยอะ
อยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย
ไป นี่ นี่กระโดดขึ้นมาตรงนี้ นี่เฮ้ยต้องกระโดดฝั่งนี้ มาเร็ว
ไหนวะ
ข้างหลังตรงนี้
ข้างหลังอะ
ที่ลูกศรชี้ไปตรงนั้น
นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยกระโดดขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
เห็นบันไม่ใช่ไม่ต้องปีนบันไดเอิร์ธ
อ๋อไม่ต้องปีนบันได
กระโดดลงมาเนี่ยเห็นแตกไหมรอยแตกขึ้นมา
ทุกคนก็เอาไปทำตามได้นะครับ
นี่ หลอนเลยเอิร์ธ
ใช่เราไปดูห้องนี้สิ
ไปดูห้องนี้กัน
ห้องนี้ก็หลอน
อุ้ยผี
อุ้ยไหนอะ
เนี่ยผีที่มันมานอนบ้านเราตอนนั้นน่ะ
เออใช่เอ้ย เหมือนผมเจอผีเลยอะทุกคน ยังไง
ไปเอิร์ธไปดูห้องลับสองกัน
อันนี้ก็คืออะไรอะ
มาเร็วออกมา สเก็ตบอร์ดไป
ตรงนี้นะครับเราสามารถทำ เราสามารถนอนได้นะครับ
ไปเอิร์ธเร็วๆออกมา
โอเคนะครับ ผมจะออกไปแล้ว นี่นะครับเราจะอยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะฮะ
นี่เอิร์ธเนี่ยห้องลับ
ไปกัน
มาดูเร็วเนี่ยห้องลับ
อุ้ยมันเปิดได้ด้วยเหรอ นี่ครับ ให้มาร้านเสื้อผ้าแล้วไปอีกนะครับแล้วก็เปิด
อะไรอะมันหลอน
ทุกคนก็เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปทุกคนครับมันมีท่อตรงนี้ด้วย
โคตรหลอนเลย
เฮ้ยนี่ไงมันมีท่อออกตรงเนี้ย อะไรวะ อะไรอ่ะมันตู้เซฟเงินนี่หว่าเราอยู่ในธนาคาร เฮ้ย
เฮ้ยเราขอออกไปก่อนนะ
ช่วยด้วยติดอยู่ที่ธนาคาร
รถติด
เอาที่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย
รถติดเหรอ
ติดสิ มาที่ไหนเนี่ย
ไปดูดีกว่า
นี่มันที่ไหนเนี่ย อุ้ยฉันมาโผล่
ต้องรีบออกไปเดี๋ยวพาออกไป
ฉันมาโผล่ที่น้อย
เดี๋ยวพา
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผม
ตรงนี้
ออกไปเสร็จเลยนะครับ ผมว่าผมจะไปว่ายน้ำนะฮะ
อุ้ย เร็วด้วย
นี่ครับว่ายน้ำ
ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า เฮ้ยไปเล่นอะไรกันไหมนั่นน่ะ
ไปไหน
นี่
อุ้ยเล่นอันนี้ก็น่าสนใจดีเนาะ
ไปกัน โอ้ย
เว้ย
มาตรงนี้ดีกว่า
พี่จะไปตรงนี้
เฮ้ยตก
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสถานรับเลี้ยงเด็ก นี่วะ
ใช่ ทำไมไม่เห็นจะมีเด็ก
หรือว่าเราจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กดี
ไม่รู้
โอ้ อุ้ย เดี๋ยวผมจะกลั
ฮัลโหลโซ
บไปบ้านของผมนะครับ ใครอยากดูบ้านของผม กด1นะฮะกด1เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่กลับบ้านเลยนะฮะ นี่ผมก็มาในบ้านของผมแล้วครับ ผมจะเข้าไปบ้านนะครับไปนอนนะครับแล้วเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับผมก็นอนอยู่เฮ้ยมีใครเข้ามา
สวัสดี
โอเค
สวัสดีนะ สวัสดี
ว้าย แล้วมันระเบิดในบ้านพี่ทำไม เมื่อกี้นะครับไอซ์เอาระเบิดมาเฟี้ยงใส่ผมนะครับผมก็เลยอยู่ไม่ได้นะครับผมก็เลยจ้องไป ที่บ้านไอซ์นะครับ ผมก็เลยต้องไปที่บ้านน้องผมนะครับ เพราะเดี๋ยวมันมาแกล้งผมอีก
มาเอิร์ธเข้ามา
วันนี้นะครับผมจะทำแผนแกล้งน้องนะครับก็คือเอาระเบิดไปปานะครับ
ระเบิด ของฟรี
ผมจะทำการไปแกล้งน้องนะครับ
ของฟรี ของฟรี
น้องผมอยู่ห้องไหนเนี่ย
ของฟรี เฮ้ย ไอ้บอกห้องนึงทำไม
มานะครับผมจะมาแกล้งน้องนะครับ
เฮ้ยเอิร์ธได้มีห้องลับอยู่
ห้องลับเหรอ
นี่ห้องลับไอ้
เฮ้ย ไหนอะ
นี่ไอ้ได้ตังค์
เฮ้ย
ห้องลับไอ้
ขอมั้งดิ
เนี่ยเออได้เปิดให้
โอ้
นี่ห้องลับ
โอ้เงินเป็นปุกเลย โอ้ผมแจกเงินทุกคนนะครับไอ้มันรวยนะครับมันมีตู้เก็บตังค์ด้วย
แล้วเอิญชื่อเปล่า
ก็ไม่รู้อ่ะต้องไปหาก่อนนะ
โอ๊ยมีคนจะยิงบ้านไหน
ฮะ
เมื่อกี้มีคนจะยิงบ้านไหน
เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว
หนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้นอนเลย นอนที่สนามไม่ได้
ผมจะขับรถไปที่สนามบินนะครับ
ไปด้วย
เอาไปสิเอาละไอ้อยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่ไหน ไอมาอยู่ตรงที่หน้าสถานีตำรวจ
พี่จะไปขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ย
นั่นคือจุดไหน
อยู่หน้าสนามบินแล้ว
เอาเหรอ ก็ต้องรีบแล้ว ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
นี่ผมขับรถจักรยานไป
ไอจะ
เดี๋ยวตัดไปที่
ไปแล้วนะ
สนามบินเลยนะครับ ตัดไปที่อยู่เครื่องบินเลย นี่นะครับ ผมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ นี่
มาแล้ว
นี่อันนี้ก็คือห้องอะไรวะเนี่ย อุ้ยมีอาหารให้กินด้วย
จะกิน
กินไม่ได้ เพราะว่าของเราเต็มแล้ว
ก็ลบออก
ขับเครื่องบินดีกว่า เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
เราไปดูกันเร็ว
แล้วตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ นี่
เราไปดูกัน
ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้ว ผมจะ ไปที่ร้านไอศครีมนะครับ
โอ้ไม่
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมเห็นข่าวในทีวีนะครับ
เหมือนกัน
เหมือนจะมีโจรบุกนะครับ ร้านไอศครีมไฟไหม้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะไปแล้วนะครับ เออว่ะทุกคนไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ งั้นผมกลับบ้านแล้วนะ
เรามาเล่นกับเพื่อนเร็ว
ไปเดี๋ยวผมจะไปที่สนามเด็กเล่นนะฮะ ผมจะไปแล้วนะฮะ ผมจะไปเล่นชิงช้า ใช่แต่ผมจะไปเล่นชิงช้า
ไอ้แกว่งคนแล้ว
ไปดูผมแกล้งกันทุกคน
อุ้ยไอ้แก่ง
โอ้ย มันจะแรงกันวะแล้วอุ้ย อุ้ยทำไมหมุนได้ด้วยอะ
โอ้ยเวียนหัว
โอ้ย
ว้าย เวียนหัว
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ไม่เล่นแล้ว
ทำไมแกว่งแรงจังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ my god
แล้วมันนั่งพักกันไอเอาของมาไอเอาอาหารมา
ไหนอะอาหาร
เดี๋ยวแบ่งให้เอิร์ธกิน
เฮ้ย นี่มันใครวะเนี่ยทุกคน นี่มันใครวะ
ไปเอิร์ธ แต่ไอแบ่งอาหารให้กิน
เอาไหนอะอาหาร
เอิร์ธหลับอยู่
บูบูบู
เอิร์ธต้อง รู้วันนี้ออกก่อน เอิร์ธไม่รู้ นี่จะไม่ได้รู้ มาเอิร์ธจะแบ่งให้ ไป
นี่ครับผมได้กิน อาหารจาก ไอซ์นะครับ
ไม่มีคนจะขอกิน
เดี๋ยวผมจะไป
อ่ะไป
ที่บ้านนะครับ ผมจะไปที่บ้าน เอิร์ธไปที่บ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกกันไหม งั้นผมไปแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย